สวัสดีครับ ผมบอยรีวิวครับ วันนี้เราจะมารีวิว Toyota Yaris Cross นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่สนใจของคนทั่วประเทศมากมายเลยนะครับ เขาบอกว่ายอดจองเนี่ยถล่มทลายมากๆเลยนะครับ รถแทบจะไม่พอขายเลยครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะออกมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น Standard แล้วก็จะเป็นรุ่น Premium แล้วก็ตัว Premium Luxury นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยตัว Standard เนี่ยอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ ถือว่าราคาถูกมากสำหรับตัว Standard นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลอง test ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบขับก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ กับ Toyota Yaris Cross ที่ผมไปลองคือตัวนี้นะครับ เป็นตัว Smart นะครับผม ไปโหเงียบมากอะไฮบริดเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่ผลิตที่ประเทศไทย
ใช่ครับ
โรงงานไทย เครื่อง1,500ไฮบริด
Oh my goodness.
โอ้โห ขึ้นดีมากโอ้ยอัตราเร่งดีมาก0 ถึง 100ตอนนี้เขามีวัดยังพี่ว่าได้เท่าไหร่
ประมาณนะครับ 10.4 วิ
10.4 วิสำหรับรถเดิมๆ standard
ใช่ครับ
เหยียบมิดครับ kick down สุดๆ พวงมาลัยน้ำหนักดีมาก รถ โอ้โห นี่ยาริสเหรอครับเนี่ย
สีเขียวนี้เริ่มเบรกครับ
ระบบเบรกฟืบเฮ้ย
โอเค
นี่รถบ้าน
ถนนทั่วไปที่เราขับขี่กันเนี่ยครับ เจอพื้นขรุขระความรู้สึกก็จะเป็นประมาณนี้
สุดยอด นี่ฮะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับการขับขี่ในการ test ตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปหาแบบ test แบบ road trip ด้วยว่าการใช้งานบนถนนจริงๆเนี่ยนะทั้งจังหวะการแซงทั้งสภาพถนนของประเทศไทยนะครับ แล้วก็การขนของการบรรทุกคนอัตราการเร่งอะไรพวกนี้การกินน้ำมันนะครับ ว่าถนนเมืองไทยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะถือว่าอย่างตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ขึ้นลงสบาย รถเงียบมาก เป็นระบบไฮบริดดี มาดูภายในตัวนี้จะเป็นตัว Premium Luxury นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีเบนซินนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าเป็นเครื่องเบนซินนะครับ 1.5 ลิตรนะครับพร้อมด้วยมอเตอร์ระบบไฮบริดนะครับตัวนี้กำลังแรงม้ารวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 111 กว่าแรงม้านะครับโดยประมาณนะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องบล็อกใหม่หมดเลยนะครับยังไม่เคยเอาลงไปที่ตัว body โฉมไหนมาก่อนนะครับเป็นเครื่องบล็อกใหม่เลยนะครับในตัวนี้นะครับ Premium Luxury นะครับราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็น LED แบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ fog lamp ตัดหมอกนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีกล้อง 360 องศานะครับสำหรับตัว Luxury นะครับตัว Standard เนี่ยจะมีมาตรฐานมีแบบว่าระบบมาตรฐานทั่วๆไปของ Toyota อยู่แล้วพอมาเป็นตัวพรีเมียมปุ๊บก็จะเพิ่มพวก Cruise Control พวกระบบเรดาร์พวกอะไรพวกนี้ป้องกันระยะการเบรกการอะไรพวกนี้ให้มาในตัวพรีเมียมส่วนตัว Luxury เนี่ยก็จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาทั้งกล้อง 360 องศาทั้งหลังคาแบบแก้วนะครับเป็นหลังคาแบบพาโนรามาเลยเปิดยาวเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าแล้วตัวนี้ถ้าเป็นตัว Standard จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมกับตัว Premium Luxury เนี่ยจะเป็นขอบ 18 นะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้านหลังตัวนี้ ถ้าเป็นตัว Premium Luxury เนี่ยเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ที่แบบ เปิดได้แต่ตอนนี้มันไม่มีกุญแจ มันก็สามารถที่จะเปิด เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเปิดได้แบบนี้เรามาดูพื้นที่เก็บของภายในของเขานะครับตรงนี้เขาแบ่ง partition มาแบบดีมาก มีตัวกันแอร์ แบบนี้มาให้ด้วย ถ้าเป็นตัวกันแอร์ตอนก่อนๆมันจะต้องถอดเก็บมันจะต้องอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้แต่ตรงนี้มันเป็นรางสไลด์ เก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลยไม่เกะกะนะครับแล้วก็ ตัวที่วางของตรงนี้กว้างมากคือคนเข้าไปนั่งได้แต่เราไม่ได้เดี๋ยวมันจะผุบลงไปรถรุ่นใหม่ๆครับเขาไม่มียางอะไหล่มาให้นะฮะแต่เขาจะมีอุปกรณ์พวก ปั๊มลมพวกชุดปะลมแบบว่าในกรณีฉุกเฉินมาให้แทนนะครับผมไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นระบบ LED เป็น Full LED ทั้งระบบนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีกล้องมองภาพด้านหลังนะครับตัวเสาสัญญาณเสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้แล้วไปดูด้านในมา ภายในเบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังไม่ใช่หนังแท้นะเป็นหนัง PU หนังสังเคราะห์นะครับทำมาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าตรงด้านหลังเนี่ยจะมีรูระบายอากาศนะครับเวลานั่งมันทำให้มันไม่ร้อนตัวนี้ ผมสูง185พอเวลานั่งไปนะครับ หัวก็ยังเหลือ เหลืออยู่อีก ประมาณ 1 ฝ่ามือแบบนี้ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลย พวงมาลัย multifunction นะครับ จะมีกดทริปกดอะไร รับโทรศัพท์ วางสายเพิ่มเสียงลดเสียง โหมด cruise control พวกเรดาร์พวกแบบเพิ่มลดระยะของรถที่อยู่คันหน้านะครับ ว่าให้มันแบบว่าขับไปตามๆกันโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างอยู่ที่พวงมาลัย multifunction ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับคอนโซลกลางนะครับ ตัวแอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ตอนแรกผมขึ้นรถมาหาปุ่มสตาร์ทครับจะหาสตาร์ทตรงไหนไม่มีนะครับ ปุ่มสตาร์ทย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราเหยียบเบรกตัวนี้แล้วก็กด power จะสตาร์ทได้นะครับ ส่วนตัวกระปุกเกียร์นะครับ ดูกำลังดีมากๆเลย เล็กๆกระทัดรัดดีนะครับ มีช่องวางแก้วตรงกลางนะครับ2อันนะครับ ตัวเบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องมาดึงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตัวนี้เพียงแค่กดสัมผัสลงไปเบรกมือก็จะทำงานอัตโนมัติคอนโซลกลางดูสิทำอะไรได้อีก ก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆตะมุตะมินะครับ มีที่เสียบชาร์จไฟ Type C มาให้ แล้วมี Type A มาให้ ช่องเสียบชาร์จไฟเนี่ยให้ 3 แอมป์ตัววิทยุเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวหลังคาตัวนี้ที่เป็นตัว panorama roof แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเปิดตัวแผ่นตัวนี้ขึ้นมาจะเป็นหลังคากระจกนะครับ ร้อน <laughs> มันก็อาจจะร้อนนะครับ แต่มันได้ความเท่ มันได้ความฮาลูฮาลามากๆ แล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ ตรงนี้เลือกได้ซ้ายขวา ปกติอ่ะผมดูตรงนี้ ผมนั่งผมปรับ การขับขี่ของผมเนี่ย ความสูงขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งที่เบาะหลังกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าผมตัวใหญ่อย่างนี้ ปรับการขับขี่ไว้อย่างนี้ แล้วนั่งเบาะหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาดูที่เบาะหลัง เหลือ นั่งแบบเอนไปหน่อยด้วย นั่งได้สบายเลยครับผมสำหรับผมนะมีผม2คนมีผม4คนเนี่ย ไปคันนี้คันเดียวเนี่ยหมดจบได้เลยนะครับ แล้วเบาะหลังตัวนี้ผมลองพับให้ดู นี่ มันสามารถที่จะพับแยกได้แบบนี้เลยนะครับ เบาะหลังเนี่ยเหมือนยาริสตัวเก่าที่เราใช้ 1.5 ตัวแรก คล้ายๆกันนะครับ ตรงกลางมีที่วางแขนมีที่ใส่แก้ว ชอบโตโยต้าอย่างหนึ่ง ที่ใส่แก้วเยอะมาก รอบคันข้างประตูตรงกลางตรงที่วางแขนตรงเนี้ย ที่ใส่แก้วนี่คือมีมาให้แบบจุใจมากๆนะครับ แล้วก็องศาการนั่งข้างหลังเนี่ยถือว่า กำลังดีเลย ฝั่งคนนั่งจะมีที่ใส่เอกสารด้านหลังแต่ฝั่งคนขับไม่มีนะครับ ที่สำคัญนี่ครับผมมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ปรับจะเปิดจะปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ คนข้างหลังเนี่ยปรับได้เองเลย ว้า ข้างหลังผมก็นั่งหัวไม่ติดนะ เหลือๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามุมมองจากคนนั่งด้านหลังรถในบางรุ่นนะครับ ทัศนวิสัยนะครับ การมองออกไปเนี่ย มันจะแคบสำหรับคนหลัง แต่อันนี้คนนั่งข้างหลังเนี่ยคือ กระจกบานใหญ่มาก โปร่งโล่งสบายมากๆเลยครับ คันนี้นะครับเรามาอยู่กันในรถพรีเมียมนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับถ้าเกิดว่าตัว standard เนี่ยจะเป็นเบาะแบบธรรมดาแต่ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับผมคนนั่งเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะครับพวงมาลัยตัวอะไรพวกนี้เป็น multifunction เหมือนกับตัว luxury เลยแต่ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือหลังคาตัวนี้หลังคาเป็นแบบธรรมดานะครับจะไม่สามารถเปิดได้ตัวเบาะตัวอะไรเหมือนกันหมด แม็กขอบ 18 เหมือนกับตัวพรีเมียมคล้ายๆกัน หลังจากที่เราไปทดสอบขับมาแล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะครับด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 798,000 บาทนะครับแล้วก็ไปตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยมีหลังคาพาโนรามาแบบซันรูฟแบบเปิดโอ้โหโคตร ฮารูฮารามากในราคาแค่ไม่ถึง 900,000 นะครับ 899,000 บาทนะครับไม่แปลกใจเลยที่ยอดจองแบบถล่มทลายมากๆนะครับแล้วก็สมรรถนะของเขาดีมากนะครับใครที่อยากได้ก็แนะนำนะครับก็ลองเข้าไปดูที่โตโยต้าสุวรรณภูมิได้นะครับเป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานนะครับก็มีการบริการที่แบบว่าดีเยี่ยมมากๆผมมีรถโตโยต้ากี่คันผมก็เอาเข้าที่ศูนย์นั้นทั้งหมดเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม